ทริคดีๆ เทคนิคต่างๆที่เราไม่รู้ให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ตอบโจทย์ผมเลยว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้รู้ระบบเกี่ยวกับภาษีเพราะให้บัญชีเป็นคนดำเนินการเงี้ยครับ ทั้งๆที่ว่าเราเป็นผู้ประกอบการเองโดยตรงเราต้องรู้กระบวนการนี้อย่างน้อยๆคือมันได้ช่วยตัวเรา
เงินที่เข้าในบัญชีจะต้องจัดระบบในส่วนของเข้าบัญชีไหนออกบัญชีไหน ซึ่งว่ามันเป็นปัญหาระหว่างการทำงานปัญหาระหว่างผมแล้วก็ในส่วนของทีมงานนะครับ เป็นอย่างมาก แล้วพอได้มาเรียนรู้ในวันนี้ก็ทำให้ผมได้รู้มากยิ่งขึ้นว่าเงินควรที่จะเข้ามาแล้วก็จัดการยังไงในส่วนของระบบจัดการภาษี สามารถทำให้เรารู้จากกระบวนการของการที่เงินเข้าทำยังไงให้ออกได้อย่างถูกต้องแล้วก็ประหยัดในส่วนของการจัดการในส่วนของภาษีอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับ
ที่กังวลว่าค่าใช้จ่ายส่วนไหนแต่ท้ายที่สุดแล้วธุรกิจเรามีค่าใช้จ่ายตั้งเยอะแยะนำมาทำให้มันถูกต้อง
บางจุดเราอาจจะไม่ครอบคลุม เช่น การจ่ายเงินช่างอะไรแบบเนี้ย คืองาน built-in มันอาจจะต้องมีในส่วนนี้ด้วย
ช่วยได้มากเลยครับ พวกผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับการจัดการการทำงานเกี่ยวกับพวกระบบพวกเนี้ยครับ อันเนี้ยมาเนี่ยทำให้เรารู้แล้วก็รู้จักการจัดการมากยิ่งขึ้น เรียนครั้งเดียวแต่สามารถใช้ได้
ทั้งชีวิต
ตลอดทั้งชีวิต ไม่สามารถที่จะหาที่อื่นได้ จริงๆครับ เพราะว่าคือพี่นวลไม่ได้ปิดหรือกักในส่วนของข้อมูลใดๆทั้งสิ้นเลย
ไม่ได้กักเลย
ในส่วนของข้อมูลเชิงลึก พี่นวลแนะนำแล้วก็บอกวิธีบอกทริคต่างๆเกี่ยวกับการ
อย่างถูกต้อง อย่างกรรมวิธีที่ถูกต้องอะไรเงี้ยครับผม
เอ่อ ครับผม ที่จะให้เรานำไปประยุกต์ใช้หรือนำไปปฏิบัติใช้ถูกต้อง
เสียภาษีถูกต้องและประหยัดของผู้ประกอบการ
ใช่ครับและประหยัดเนี่ยเป็นสิ่งที่พวกผมเองต้องขอขอบคุณพี่นวลที่ได้
ได้รู้จักเทคนิคดีๆหลายอย่าง
ใช่ ได้มาจัดในส่วนของโปรแกรมพวกเนี้ยให้พวกผมได้รู้ได้ทราบอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของธุรกิจ
นักธุรกิจรุ่นใหม่อย่างเรา
ใช่ครับผม
ถึงแม้ว่าธุรกิจนักธุรกิจที่รุ่นเก่า แต่ว่าไม่ได้รู้จักเทคนิคแบบนี้ก็แนะนำให้มาเรียนกับพี่นวล
ว่าจะได้รู้แล้วก็จะได้ป้องกันตัวเอง
อยู่ อยู่อย่างยั่งยืน
อยู่อย่างยั่งยืนแล้วก็มีความสุขในการ
ใช่ครับ ใช้ชีวิต
ใช้ชีวิตไม่ใช่ว่ามันต้องระแวงในส่วนของภาษีจะมาเมื่อไหร่หรือสรรพากรจะเข้ามาตรวจเราไหมหรืออะไรยังไงไหมอะไรเงี้ยครับคือมันมองเห็นภาพเป็นขั้นเป็นตอนในการที่เป็นกระบวนการที่เราจะต้องไปทำยังไงหรือไปจัดการยังไงให้มันถูกต้องแล้วก็ให้มันเป็นระบบเป็นระเบียบที่มายังไงแล้วไปต่อยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ย
คือรู้จักการจัดกระบวนการของเส้นทางการเงิน
ใช่ครับ
ให้มันชัดเจนแล้วก็มีกระบวนการที่มาที่ไปอย่างถูกต้อง เราก็จะได้จัดการตัวเองด้วย
ใช่ครับ
ผู้ประกอบการที่ยังไม่ได้รู้เข้ามาเรียนรู้ จะได้ทราบกระบวนการเส้นทางการเงินที่อย่างถูกต้องแล้วก็ไม่ต้องกลัว
ต้องกลัวสิ่งใดๆเลย